วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกมของ Roblox Map All Star วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครนะผมที่มีชื่อว่า Brook นะผมแต่ว่าเป็นร่างที่น่าจะดีดเพลงได้แล้วนะครับก็เป็นร่างนี้นะครับผมนี่หกดาวนะครับทุกคนได้จากการ evo นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับมีน่าจะมีเหลือไหมอ่ามีเหลือได้จากการ evo นะครับผม Brook สามตัวนะครับแล้วก็จะเป็นพวกโจรสลัดนะผมกิกกี้พวกนี้นะฮะอย่างที่เห็นอันนี้นะครับผมทุกคนก็คือใครที่อยู่โลกหนึ่งนะครับผมก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้สามารถหาสุ่มในตู้ได้แถมตัวพวกนี้ก็เป็นตัวกิกกี้ที่หาสุ่มในตู้ทองก็ได้ไม่ก็ไปฟาร์มในอ่าใน map story ปกติก็ทำได้ตัวนี้ผมคิดว่าคือในครั้งก่อนนะครับผมที่ผมรีวิว Brook ไปนะครับ Brook เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าดีมากตัวหนึ่งนะครับที่ที่ดีเลยแหละนะครับเหมาะกับคนที่เล่นใหม่นะฮะตัวนี้นะครับผมเป็นตัวหกดาวนะครับผมคิดว่าสเกลมันก็ up up ขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็อาจจะแข็งแบบกว้างหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามา รอดูกันในวิดีโอนี้นะครับทุกคนโอเคครับผมใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีด้วยนะครับผมและในวิดีโอนี้มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับเราจะต้องมาดูที่ stat ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้น้องเขาทำอยู่ที่เลเวลหนึ่งนะครับทุกคนสี่วิโจมตีหนึ่งทีนะครับผมระยะอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับ damage นะครับผมก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบนะครับถือว่า damage ค่อนข้างดีระยะอ่าค่อนข้างสั้นนะครับผมสี่วิก็ถือว่าตีค่อนข้างกลางๆนะไปถึงไปถึงอ่าเร็วไปถึงกลางๆนะครับโอเคก่อนอื่นเลยนะผมต้องเอาเจนอตไปนะครับทุกคนเรามารอดูว่ามันจะเก่งขนาดไหนแล้วขอเอาไอ้นี่ไปด้วยนะครับเดี๋ยวขอเอาบูปกติไปวัดด้วยนะครับหมายหมายถึงเอาไปวัดเปรียบเทียบนะครับผมไม่ได้เอาไปไปไปโบสถ์ไปวัดนะฮะทุกคนโอเคครับอ่า Brook มาฮะเราไปรอดูกันครับผมทุกคนไปลุย โอเคครับผมทุกคนครับเราพร้อมที่จะรีวิวแล้วนะครับผมทุกคนเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนรีวิวนะครับขอบขอบคุณนะครับน้องคนนี้ด้วยนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี นะผมมารีวิวนะครับตัวละครนี้นะครับเป็นของน้องคนนี้นะครับแล้วก็อย่างรวดเร็วเลยครับส่งมานะฮะแค่เดี๋ยวเรารีวิวกันเลยดีกว่านะครับ Brook เป็นตัวยืนพื้นใช่ไหมอ่านี่ครับนี่คือ Brook หนึ่งนะครับผมนี่คือ Brook สองนะครับนะฮะ double Brook นะฮะไม่ใช่นะครับอ่ะวางเลย นี่ตีเหมือนเดิมมาอุ้ยแต่เป็นแข็งว่าเฮ้ยมันแข็งหรือเปล่าวะ อ๋อไม่แข็งนี่ว่าโอเคปรับเป็น large ครับเป็นธาตุมืดนะครับทุกคน dark นะครับอ่านี่คือ Brook นะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มอัพเลยดีกว่าครับผมใช้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบนะผม damage เพิ่ม หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับโอเค damage อยู่ที่ตอนนี้ สามพัน นะครับอัพทั้งหมด oh my god อัพประมาณแปดเหมือนเดิมนะครับตัวที่แล้วประมาณเจ็ดตัวนี้น่าจะแปดนะครับมาขั้นสองครับใช้เงิน หนึ่งพัน ครับ damage เพิ่ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ครับ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะผมระยะเพิ่มห้าระยะเวลาการโจมตีเพิ่ม ศูนย์จุดห้า นะครับก็คือสี่นะครับผม สี่จุดห้า วิตีทีหนึ่งนะ damage เพิ่ม สองพัน นะครับโอเคแล้วเปลี่ยนท่าด้วยนะครับใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไปเป็น full เอ วี ครับผม เฮ้ย โอ้ยเล่นเพลง โอ้แอนิเมชันอย่างดีครับทุกคน เนียนตามากครับ ประมาณเก้านะ ประมาณเก้าขั้น ตีเร็วมากนะครับ ตอนนี้ไม่ตีแอร์นะ ตัวนี้ก็เล่นเนื้อเรื่องของ story นะครับผม อ่า น่าจะเป็น story สองป่ะ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่า story สองนั้นเป็นธาตุอะไรนะ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็ สี่จุดห้า วิโจมตีหนึ่งที damage อยู่ที่ หกพัน นะครับผม นี่ หกพันหกร้อย คือถ้าเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยคือดีมาก ดีจริงๆนะฮะ โอเคครับ ขั้นสี่ครับผม ใช้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย damage เพิ่ม สองพันห้าร้อย โบะระยะไม่เพิ่มนะครับ โอเค ระยะเวลาการโจมตีจะเพิ่มนะครับ แล้วก็ระยะจะเพิ่มนิดหน่อยนะฮะ ก็คือ ห้า วิโจมตีหนึ่งที damage เพิ่มอีก สามพันสามร้อย นะครับ ใช้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย โป๊ะ นะครับ กีตาร์ฉลาม เอ้ย กีตาร์ฉลาม อันนี้คือปกติไหมทุกคน อุ้ยแอนิเมชันโคตรดี คือแบบโคตรเนียนตา นี่ฮะ ถ้าเกิดเป็น เป็น เอ่อ เวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ตอนนี้จะคือจะประมาณ สองหมื่นสี่พัน ได้แล้วนะ ห้า วิตีทีหนึ่งไม่ตีแอร์นะครับ ไม่ตีแอร์ โอเค เราเริ่มอัพเลยดีกว่าผมก็เดี๋ยวอัพขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ห้าสิบ นะครับ damage เพิ่ม สามพันห้าร้อย โอเค โอ้โห แม่งท่า เปลี่ยนอีกแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ อัพขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่ ขั้นที่เจ็ดนะ ระยะเพิ่ม เก้าจุดห้า นะครับ ระยะเวลาการโจมตีก็จะเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็คือ หกจุดห้า วิโจมตีหนึ่งที damage เพิ่ม สี่พันห้าร้อย นะครับ ชื่อว่า Shark Guitar ทู อ่า กีตาร์ Shark ทู เอ้ย Shark Guitar ทู ถูกแล้ว อ่า ดูดิ อุ้ย ล็อก ล็อก โอ้โห เป็นผี เชดเค เยดโคตรเท่ เดี๋ยวมาหนึ่ง ขอปกติคือมันจะถือกีตาร์ปะ อ๋อ ตอนแรกถือไม้เท้า โอเค โอเค ตอนแรกถือไม้เท้า โอ้ย โอ้โห มี skill มา อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือกดได้เลยเหรอ อันนี้คืออะไร เป็นใส่เพลงเฉยๆอ่ะ ไม่ได้ทำ damage ใช่ไหมโอเค อัพก่อนแล้วกันนะครับ ใช้เงิน สองพัน นะครับผม อัพขั้นแปดนะ ใช้เงิน สองพัน damage เพิ่ม สี่พันเจ็ดร้อย นะครับผม ปะ อันนี้คืออะไรอ่ะ insert sound ไอ ดี อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเสียงปะหาเสียงจากใน Roblox มาใส่ปะตรงเนี้ยมันเหมือนจะเป็นการ buff นะครับทุกคน มันเป็น buff นะฮะ ถ้าเกิดเรากด skill นะครับผม มันจะเป็นการ buff ระยะนะครับผม แล้วก็ damage นะครับผม คือ buff เนี่ยรู้สึกจะเพิ่มแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังไงก็ตามลองเอาไปใช้ใช้กันดูนะฮะ แต่คือผมใส่เลข ไอ ดี ไม่ได้ ไม่รู้ทำไมก็นั่นแหละครับทุกคน ต้องเอา unit นะครับผมมาวางนะครับ แล้วก็กดนะครับ มันจะ buff สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดติดก็คือติดนะครับ อันนี้คือผม buff ไม่ติดนะ คือจริงๆมันใส่ ไอ ดี เพลงได้แต่บาง ไอ ดี มันใส่ไม่ได้ใช่ไหม ก็ประมาณนี้แล้วกันตัวเนี้ย เออ นะครับผมก็ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยมันใช้เงินอัพประมาณ หนึ่งหมื่น ใช่ไหม หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ สี่จุดห้า วิโจมตีหนึ่งที ส่วนระยะเนี่ยประมาณ ห้าสิบ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็ระยะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ นะครับ มี skill คือเปิดเพลงได้นะครับ ก็คือใส่ ไอ ดี เพลงไปแล้วกดนะครับ จริงๆคือเพลงนี้มันชื่อว่าเพลงคนชอบหมีนะครับ แต่ว่ามันไม่ขึ้นนะก็ขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ใครที่ใส่ใส่เป็นก็ลองใส่ดูนะครับ ในในตัวเกมของคุณนะนะ คืออันนี้คือผมใส่แล้วมันใช้ไม่ได้นะฮะ แล้วก็ damage อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้เวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ประมาณ หกหมื่น ได้ตัวนี้นะฮะ หกจุดห้า วิโจมตีหนึ่งทีนะครับใช้เงินประมาณ หมื่น เหมือนกันนะ อาจจะแพงขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าประมาณนี้นะครับแอนิเมชันคือดีมากนะครับแอนิเมชันคือดีมากนะครับด้วยความที่มันเป็นแบบมีตัว Brook ออกมาอย่างเงี้ยโคตรเท่ครับผมทุกคน นี่ฮะ นี่คือหกดาวนะครับ ถ้าใส่ ไอ ดี เพลงนี่ก็คงจะ หูตาแตกแน่นอนนะคือมันคือเปิดกันระห่ำแน่ๆไม่ตีแอร์นะครับเป็นตัวธาตุมืดสิ่งที่แตกต่างกันก็น่าจะมีประมาณนี้ครับก็คือไอ้ Brook ตัวใหม่เนี่ยมัน buff ระยะ buff โจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตัวเก่าคือมันแข็งนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้มันแข็งได้หรือเปล่านะก็ยังไงก็ตามถ้าเกิดใครที่คิดว่าแข็งก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับลองเอาไปเล่นๆดูนะฮะลองไป buff buff กันดูครับสำหรับตัวนี้นะถ้าเกิดมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์ดูสำหรับตัวนี้นะผมคิดว่ามันแข็งไม่ได้แต่ตัวนี้คือแข็งได้แน่นอนประมาณนี้สำหรับตัว Brook นะผมหกดาวนะครับตัวละครนี้ใครคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับตัว Brook ตัวนี้นะครับอยู่ในตอนที่เท่าไหร่ฝากคอมเมนต์ด้วยครับเพราะว่าผมไม่ไม่เคยเห็น Brook ในร่างนี้นะแต่ผมจำได้ว่ามันเคยเล่นดนตรีสักอย่างมันมันเล่นกีตาร์ด้วยเหรออันนี้ผมไม่มั่นใจไวโอลินไหมหรือจะเล่นอะไรหรือมันเป็นนักดนตรีประจำเรือก็ต้องเล่นได้ทุกอย่างอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคในในวิดีโอนี้เอ้ยจะว่าไปมันเหมือนผลวิญญาณในนี่เลยอะใน Blox Fruits อะ เออก็น่าจะเป็นผม Brook แหละนะครับโอเควิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมในวิดีโอนี้ก็ปีประมาณนี้ผมให้อ่าผมขอยืม ไอ ดี น้องเขามารีวิวนะฉะนั้นก็เลยอาจจะแบบว่าแปลกๆนิดนึงนะครับผมที่ไม่ใช่ ไอ ดี ตัวเองก็ damage ที่ buff ประมาณนี้ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับประมาณแสนกว่านะครับแสนเจ็ดนะประมาณถ้าถ้าเอา buff นะครับผมประมาณ สองแสนไหมหรือหรือประมาณประมาณแสนเจ็ดก็นั่นแหละทุกคนลอง buff กันดูเนี่ยประมาณนี้ถ้าเป็นเวลร้อยร้อยเจ็ดสิบห้านะก็ประมาณแสนกว่านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย